อ่ะนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับว่าข้างใน เป็นยังไงนะครับบางคนนี่ซื้อมาแล้วนะครับแต่ข้างในนี่ไม่รู้เลยว่า ข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับเป็นมอเตอร์หมุนมาด้านซ้ายนะครับ หมุนมาด้านซ้ายนะครับหมุนซ้าย ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นลมออกนะครับ ลมออก ตรงนี้นะครับเป็นมอเตอร์ลมออกแต่ตรงนี้นะครับเป็นมอเตอร์คอยล์ร้อนนะครับ ขับของความร้อนออกไปนะครับ ชุดนี้นะครับมันจะลมเป่าลมออกมาตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับเป่าลมร้อนออกมาตรงนี้นะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับ ขนาดตรงนี้นั่นจะเป็นข้างใน ข้างใน นั่นนะครับผมเห็นไหมครับ จะเป็นโมเดลนะรุ่น สี่ สี่ เอ สอง ห้า สาม เอ นะครับผม China นะครับ Made in China ใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ ข้างในนะครับ in China นะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์มาจากประเทศจีนนะครับผม อืมนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น cap นะ cap พัดลมนะครับ cap พัดลม นี้ด้วยนะครับ ของตัวนี้นะครับ แต่นี่ของตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น cap start นะครับของคอมเพรสเซอร์นะครับช่วยสตาร์ทคอมนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับเป็นเป็น สวิตช์นะครับเป็นลูกลอยขึ้นมานะครับลูกลอยขึ้นมาปุ๊บแตะนะครับตัวนี้สวิตช์นี้ก็ทำสั่งให้ มอเตอร์ข้างในนะครับเป็นมอเตอร์ดูดน้ำนะครับข้างในทำงานนะครับ ให้ดูดน้ำนะครับขึ้นมา แล้วก็ น่าจะผ่านกระบวนการในเรื่องของความร้อนนะครับ อ่าความร้อนของคอยเย็นไอ้คอยร้อนนะครับ เพราะว่าคอยร้อนเนี่ยมันมันร้อนใช่ไหมครับผมอ่าเดี๋ยวนี้ก็จะ ดูดน้ำนะครับดูดน้ำจากคอย ข้างล่างนะครับดูดขึ้นมานะครับแล้วก็ไหลลงไปดูดขึ้นมาไหลลงไปวนอยู่นี่นะครับวนไปวนมาอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ ให้น้ำมันระเหยออกไปนะครับ ด้วยความร้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงรังผึ้งนะครับตรงนี้เป็นคอยเย็นนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นคอยเย็น ข้างบนแผงคอยเย็นข้างล่างแผงคอยร้อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะ ปกติแล้วนะครับ มันจะมีจุกนะฮะ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุกท่อน้ำทิ้งนะครับ แต่ส่วนใหญ่ส่วนมากแล้วทุกคนก็จะปิดไว้นะครับ ปิดไว้นะครับ เวลาที่น้ำเต็มถาดนะครับ เจอลูกลอย ปึ๊บนะครับ มันก็จะทำหน้าที่ดูดน้ำขึ้นมานะครับ เออแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันดูดขึ้นมาที่คอยเย็นนะครับ แล้วค่อยไหลลงไปข้างล่างหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆว่าน้ำที่คอยเย็นนะครับ มันจะไหลลงมาตรงนี้นะครับ นะครับ เข้าไปซอกอะไรอย่างนี้นะครับ ตามซอกอะไรนี้ มันจะผ่านคอยเลยแผงน้ำผึ้งคอยเย็นคอยร้อนนะครับ ผ่านจะผ่านน้ำผึ้งคอยร้อนลงไปนะครับ แต่ว่าคอยร้อนแผงน้ำผึ้งคอยร้อนเนี่ยมันก็จะไงครับ มันก็ร้อนนะครับมาเจอน้ำ เย็นลงไปนะครับมันก็จะระเหยนะครับ เป็นไอนะครับ ประมาณนั้นกระบวนการนะครับ ถ้าหากว่าน้ำล้นน้ำ หยดนะครับก็อาจจะแสดงว่าตัวปั๊มน้ำนะครับ มันจะเนี่ย มันจะปั๊มน้ำไม่ทันนะครับ นี่นะฮะรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดควบคุมแผงน้ำผึ้งอ่าบอร์ดควบคุมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้อ่า อันนี้มอเตอร์สวิงนะครับ ปลั๊กไฟก็จะใช้เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เป็น แบบนี้ครับหัว โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมในคลิปนี้เนี่ยก็จะพาเพื่อนแค่เพื่อนพาเพื่อนๆนะครับ มาดูเฉยๆว่า ด้านในของคอยอ่าด้านในของแอร์ตั้งพื้นเนี่ยขนาดเล็กเนี่ย มันเป็นแบบไหนนะข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นโฟมนะเป็นโฟม เป็นโฟม โอเค ถ้าอยากดูอะไรแปลกๆนะครับอยากรู้อะไรก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ